เอฟ ซี นะคะ วันนี้เดินทางมาที่วัดของปู่สถานธรรมนะคะ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่เข้าทั้งบนและล่างนะคะ โชคดีจากงวดที่ผ่านมานะคะ วันนี้มาถวายเพลนะคะที่ วัดนะคะ ของปู่สถานธรรมนะคะ เอฟ ซี ใครอยากโชคดีนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี ก็เข้า สี่หก นะคะ แล้วก็ ห้าแปด นะคะ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆนะคะ
บ่ได้ไทย
ว่าจะไดก็ค่ะ
หลวงปู่เพิ่นเน้นแต่เสาเนี่ย
บ่เพิ่นเน้น งวดใด
งวดนี้แหละ
งวดนี้
แล้วมาเสาเสา
แล้วว่ามา
บัดนี้บัดนี้สิย้ายมาเสานี้เด้อ
หมายความว่าเพิ่นสิเขียนใส่กกเสาไว้แม่นบ่ แต่ละงวดนี่
ต้องเคลียร์เด้
สิมีในกกเสา
แม่น
เขียนไว้กกเสาตลอดเลยบ่ ฮะ
ครับครับ
หมายความว่าผู้ใดมาไอ้จังหัน
เออ
มาเสามาเพล
แบบนี้นะ มาไกลๆ
มาก่อนมาก่อนหวยออกแม่นบ่ นั่นผู้มาจังหันพุ่นพี่น้องทางพุ่นได้สุคน คุณแม่มาประจำทางพุ่นเนาะ คุณพ่อมาประจำบ่
ห้องห้องก็มาสามงวดแล้วอยู่บ้านนี้
มาสามงวด
ครับ
ถึงสามงวดบ่บัดนี้
บ่แบบว่าเพิ่งมานะห้องก็มาหูจักแล้ว ห้องก็หูจักแล้วงวดที่แล้ว
ในบ้านนี่
ก็ขึ้นมาแล้วก็ว่า เออ ตะกี้ที่ตายบัดนี้รอดตายแล้วเนาะ แต่ว่าหลวงปู่ฝันเห็นปูแล้วผันวางสิ
เพิ่นว่าจะไดก็
หลวงปู่ฝันเห็นปูอยู่ใต้ไม้
ค่ะ
หลายหลาย
ค่ะ
จับออกมาได้ตัวหนึ่งเขาที่ตียังไงก็เลยว่าแปดห้าห้าแปดก็พอดีตรงกับอายุ แต่ว่าคนมีตังค์เนี่ยก็โอ้ที่ได้หลายบาทอยู่
ผู้ที่ว่าตีหาแปดแปดหานี่คือไผตี
นิมิต
อ๋อคุณยายตี
หน้าตี อันนี้มันมาตรงอายุพอดีก็เลยซื้อล่างอย่างเดียว
ค่ะ โอ้ล่างอย่างเดียวเลยเนาะ นี่คุณงวดวังหันเขาทั้งสี่หกทั้งห้าแปดเนาะเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟังจากปูก่อนเนาะค่ะเนาะ
ที่ได้ตาไม่เสีย
อ่ะไปพี่น้องไป
เดี๋ยวลูกจดไว้เนี่ย
ค่ะ
สี่ก็เก่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ
กับตำหมูปิ้งไก่
ฮะ
อยู่นี่ประจำรู้ประจำแต่ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ๋อดูแต่ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่รู้ว่าเขาถูกอยู่ เขาถูกเออ กี่งวดแล้วแม่
ได้เสียของ
เสาแต่เสา
ได้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ แต่แม่บ่ได้ซื้อ
อ๋อหมายความว่า
อยู่เอออยู่นี่กันลูกเพราะว่าเป็นแม่ออกแม่ค้ำอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
เป็นแม่ค้ำอยู่ที่นี่ แต่ส่วนมากปู่จะเขียนให้ที่ต้นเสา
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นเลขฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อ
งวดที่แล้วนี่เข้าบนล่างใช่ไหม
ค่ะ
เป็นความฝันเนาะ
ฮะ
เป็นความฝัน
ใช่ค่ะ
ตอนแรก
ค่ะ
มีคนมีเสาเดียว
เอา ยกกันนี่ตั้ง
เดี๋ยวไปฟังจากปู่เนาะแม่เนาะนะคะ
เที่ยวเที่ยวนี้ปู่ว่าบ่เว้าหลายดอก เขียนให้เลยนี่ เอาเบิ่งเลยพี่น้อง
ตัวเดียวเม็ดเดียว
นั่นเห็นบ่
ตั้งหุ่นโยนตั้งปี
อันนี้เลขเลขน้ำมนต์
นะคะตัวเลขของปู่นะคะงวดนี้
ขันน้ำมนต์นะครับหนึ่งศูนย์นะครับ
ขันน้ำมนต์ได้หนึ่งศูนย์
กราบนมัสการครับปู่
ปูนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับ
นมัสการ
เจริญพรแอดมินช่องแอดมินทุกช่อง
ครับผม
เป็นได้ร่ำรวยกันบ่
การ
ยินข่าวหมู่เจ้า
กับพ่อถูๆไทยๆนะปู่เอ้ยพอได้ค่าน้ำมันน้ำมัน
เว้ ย
เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีก
จะบอกให้พระดีใจน้ำไหลถูถูไทยไทยวัน
งวดที่ผ่านมาปู่ก็ส่งไปให้ผมเนาะห้าแปดสี่หกนะครับ
ที่หก
กับไม่ได้ลงช่องแต่ว่าลงแต่ในคอมเมนต์ในขอความไป เพราะว่าลงไม่ทัน
หลวงปู่บอกแล้วว่าอย่าถิ่มสองเสาเนี่ย
ครับเสาเอกเสาโทยาถิ่มมันมาครับปู่
เออถ้าเพิ่นไปเสานั้นแล้วเพิ่นก็สิมาเสานี้ลงไปให้เพิ่นเบิ่งน้
ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดปู่จะให้แนวทางเป็น
ำมีแต่สูตรคำนวณ
โอ้สูตรคำนวณเนาะ
เออกับกับน้ำบาทน้ำมนต์
กับบาทน้ำมนต์มาครับปู่
อืม
ปูเฮตตะดนบ่ครับ
ฮะ
ขันน้ำมนต์เฮตตะดนบ่ครับ
วางวันศีลน่ะ
บ่ครับ เป็นหนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
แม่น
หนึ่งศูนย์ตัวเดียวเนี่ย
หนึ่งศูนย์ตัวเดียว
แม่น
เลขย่างชัดเลยบางหัน
ครับ
ใต้ใต้ในในบาทนี่ใต้ดอกหัน
ฟ้าชัดเจนนะครับ
อันนี้เขาเน้นไปให้แล้วเน้นอยู่เสา
เสาได้ปู
ทั้งสองเสา
เอาสองสองเสาเลย
อืมเขาเน้นไปให้แล้วตัวเดียวเนี่ย
หกสี่สอง
นี่คือเป็นสูตรคำนวณเนาะ
เก้าสี่ห้าสี่
สูตรคำนวณปู่สถานธรรม
อืมบ่คือภายดอก
เมื่อนี้มาตามให้เด้อพี่น้อง เพราะว่าหันว่างเว้นไปกะหลายงวดไม่ได้มาตามหลวงปู่ครับ
ไปเดินสายอยู่ไกล
หลวงปู่มันกับมานอยู่ก็บอกแอดแอดมินไป
ครับ
ที่หมานเนี่ยหมานน้ำเอฟซีได้เอฟซีมันส่งมาให้ได้
เดี๋ยว
ปูแยกบนแยกล่างให้พร้อมเนาะครับเนาะ
เออ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
คำนวณให้เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
พร้อม
เดี๋ยวเขียนใหม่สวยๆพร้อมกับ
อักขระยันต์ขันน้ำมนต์
พร้อมกับโชว์ตัวเลขเดี๋ยวมาหอดเราคำนวณให้แล้วส่วนส่วนน้ำมนต์เด้อเออ
ตกลงตกลงดังไทยอันใด
น้ำมนต์หนึ่งศูนย์
อ๋อถอดออกไปไทยอยู่พุ่น
จานว่าเห็นเสาเอกเสาโทไหมคะปู
เออเออเออ
มันสิบ่ชัดเนาะ
กำลังเขียนให้เบิ่งไหม
เจอเพิ่นโศกหมานตัวอื่นพร้อมไหมคะปู
เขียนสูตรคำนวณแล้วก็เลขน้ำมนต์นำเด้อ
ครับลืมมาได้ขันน้ำมนต์นะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเห็นชัด
นี่เด้เขียนให้เราล่างตัวเดียวแปดห้าห้าแปด
ๆอ่ะสำหรับ
ปูขันน้ำมนต์นั้นจะเป็นล่างก็เป็นบนครับ
ฮะ
ขันน้ำมนต์
ตัวเลขของปู่
ปู คิดว่าเป็นล่าง
งวดนี้
ขันน้ำมนต์นี่เขาก็คิดว่ามันสิไปล่างพุ่นแล้วล่ะ
ไปลาง
ครับเป็นล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่ะเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเมื่อกี้ยังบ่เห็นชัดนะคะ ตอนนี้เห็นชัดแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
แต่ว่าก็
ขันน้ำมนต์
จัดไว้ทั้งล่างทั้งบนหั่นล่ะ
กันเสียเที่ยวนะครับปู
แม่น
ของนี่ห่างกับปูเนาะ
มันลอยได้คือจอกอยู่ไว้ล่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ก็จอกกันที
ไหลวนไปวนมาแล้วบ่มีหมองย่าง แล้วก็ย่างกอกล้วยเท่ากับเติ้งกระเติ้งเข้าไป เออเนาะนี่แหละคุณโยม การเว้าเรื่องตัวเลขกับคนไทยเฮาเนี่ยมันสิมีความสุขอ่าถ้าเว้าเรื่องชายแดนเนี่ยมันมีความเครียดเออ
ปู่สถานธรรม
เพราะฉะนั้น
แม่นครับปูเขียนไห่
อ่าคนไทยเฮาอย่าซีเรียส
ขันน้ำมนต์วงกลมสีแดงๆนะครับ
ตัวเลขของ
ครับ
เคยถามปู่ที่มันตายไปแล้วก้อนมันสิตายนะคนก็ว่า
ใช้หนึ่งศูนย์คือ
มันอยู่ในสายเลือดล่ะข้าวเอ้ยว่าซั่น
นี่นะครับ ขันน้ำมนต์วงกลมสีแดงๆอยู่นะ
มันมวน
ไปเบิ่งครับมาเบิ่งไหนมือปูนะ
สีแดงแดง
โอ้เรื่องตัวเลข
เราเรื่องตัวเลขว่าได้เบิดมือเนาะปูเนาะ
แมน
คุยได้ได้กันเบิดมือ
แต่ทั้งพระเพิ่นเพิ่นห้าม
ครับ
อืมห้ามบ่ให้นำผ้า
ศูนย์นะคะ
อันนี้ก็บ่ได้นำผ้าแค่สี่แนวทางซื่อ
เน้นพิเศษเลยมันบ่ค่ะ
โอ้วงกลมสีแดงๆให้
เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้คือนี่อ้าวอันนี้คือคำนวณเด้ออันนี้คือคำนวณ
นี่นะคะ เอฟ ซี สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของปู่นะคะ ก็จะเข้าเสาเอกเสาโทนะคะ แล้วก็ความฝัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเสาเอกเสาโทนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อเข้าในงวดวันที่ สิบหก กันยานะคะ อันนี้จะเข้า สี่หก ส่วนความฝันนะคะก็จะเข้า ห้าแปด นะคะ อ่ะเป็นแนวทางไว้เด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ งวดต่อไปนะคะก็อย่าลืมนะคะจะมีอยู่ สาม หางเนาะ สี่ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็ สี่ หนึ่ง นะคะ ก็ไม่แน่นะคะอาจจะโชคดีในงวดต่อไปก็ได้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสามชุดนี้มันจะออกทุกงวดนะคะ ปู่ว่าอย่างนี้นะคะ ส่วนความฝันเจ๊ตังยังไม่ได้นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ให้ความฝันห้าแปดตรงๆนะคะสำหรับความฝัน ตอนนี้แอดมายังไม่ได้ความฝันนะคะ เดี๋ยวยังไง เอฟ ซี พิมพ์รอนะคะ ถ้าได้ตัวเลขความฝันแล้วเจ๊ตังจะนำมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ย้ำตัวเลขอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม
เฮงๆปังๆครับนะครับคุณพี่น้อง
ย้ำตัวเลขย้ำตัวเลขนะคะย้ำตัวเลขอีกครั้งนะคะสำหรับตัวเลขของ ปู่สถานธรรมนะคะ เอฟ ซี สำหรับตัวเลขแคปหน้าจอนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ เป็นแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางเพจทางช่องเฮงปังๆเร็วๆจ้า
โอ้ผมเห็นแล้วบัดนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ